มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กินตำปลาแซลมอนนำกันครับพี่น้องมื้อนี้พร้อมกากหมูครับผักครับกักนี่ผักบานๆเฮาแหละพี่น้องเอ้ยผักกาดครับผักกาดตำหุ่งครับอื้อหืออืม
ลืม ลืม คืออยากหัว
รุนแรงอะอ่ามาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อมื้อนี้
ตำปลาแซลมอน
กินตำปลาแซลมอนนำกันครับพี่น้องบ่แม่นไข่เด้อนั่นบักกอกครับ
ตำบักหุ่ง
โอ้แขนโจโก้เลยพี่น้องครับบัดนี้อ
ตอนืปลาแดกพร้อม
ม
คักบ่พี่น้อง
อ่ามาเด้อ แยงครึ่งครึ่งพี่น้องเอ้ยตำปลาแซลมอนครับ
น้ำปลาแดก
มาเด้อครับยังไงสุขุสุขคนครับมื้อนี้
ตำปลาแซลมอนน้ำปลาแดกนัวนัวซิมกันนะ
อืม
จับ
สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่กุดหอดสู้ขุสุคนครับ
สวัสดีจ้า สาวปุ๋ยจุผักจ้ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กินตำปลาแซลมอนนำกันครับพี่น้องมื้อนี้พร้อมกากหมูครับผักครับกักนี่ผักบานๆเฮาแหละพี่น้องเอ้ยผักกาดครับผักกาดมาเด้อครับนี่เอ้ยอ้ายสุขุสุคนครับมื้อนี้
ลืม ลืม มื้อนี้บ่มีผักหมอแขวเลย
หมอเจ้าเมิดพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ฮะมามาพี่น้องมามื้อนี้พร้อมแคบหมูครับอืมมือไปซาปลามาใหม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งดีครับมุนโกยโถอยู่
ตอนใหญ่ๆ
มาครับมา
<laughs> บ่อยากโชว์
อืมตำหุ่งครับอื้อหืออืมมามาพี่น้องมาแซ่บครับตำปลาแซลมอนใส่บักหุ่ง
ตอนปลาแดก นอนหลังงางอยู่
โอ้อยากจะบอกเลยพี่น้องอืมเนื้อมันนุ่มครับ
หวานมันเนาะ
ข้อห้องจอกเลยตอนหุงใส่น้ำอืมอืมคุณเครื่องแม่บักแตงพี่น้อง
<laughs>
อื้อหือ มาเด้อครับเนื้อยาสู่ทุกคนครับมื้อนี้ สายตำครับมื้อนี้สายบักสม ตำปลาแซลมอนครับใส่ปูดอง
อื้อมือแหม
อืม
คืออยากหัว
อื้อหือ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ออนซอนมือเดะเนาะ
สาปลามามันสิเลยพี่น้องเอ้ย มุนกล้วยถ้วยอยู่
เป็นจั่งใด
อืม อืม ตอนปลาแดกฟง
ขออภัยเด้อพี่น้อง
อืมขาวๆอันนี้บ่เผ็ดพี่น้องเอ้ย มา รอบมื้อเด้อแฟนคลับสุหม่องสุบอน ตอนปลาแซลมอน ตำหุ่งให้นำ
ทั้งทะเลทั้งปลา เอ้อ ทั้ง อั่น บักหุ่งไปกัน น้ำฟง ไข่ห่า
รุนแรงอะ ตะเว็นกำลังตกดินพี่น้องเอ้ย เออแต่ละตอนยาวหลาดฟ้าเลย ว้า
ให้ก็ให้ทางก้น
เนาะ มักทางก้นเนาะ พวกปูดองไหม นอนเลดเฟียดเลย เผ็ดๆส้มๆมันๆรสชาติหยังกันแท้ที่ว่าเด้อ
นัว ถูกปลาแดกพร้อม อืม ตุลาฮ้องหาลูก
อืม อืมคอฮ้อง โอ้ สุดอยู่หั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ฮะเคลียร์ขึ้นมา ใส่แต่เนี่ย
เลือกผู้ใด กลับไปกลับมา
ปูดอง อืม
ว่าไฟมืออาจสิบ่งามเด้อพี่น้อง
สาปลามาใหม่พี่น้อง
ไปสาปลามา
ม่วนออกโลก
มันหูออกอยู่ เจ้าไปสาปลาเจ้าก็สิบ่ อั่น
ล้างบ่ติ
หูบ่สีออกจั่งซี้
รู้อยู่มันบ่ออก
อยู่มันบ่ออก
อืมถืกขี้ตม
บ้านเราเนาะพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็ เฮ้ย เพิ่นรักษาเป็น
อืม ครับ อืม
เต็มถาดคือเลือ
โอ้ย อืม ผ่านมองครับ
ตอนปลาแดก
อืม เอาไปใส่ละ
เซาเซา
เตรียม
เซา เซาค่ะ
เตรียมนกเขา
เซาจั่งใด กินอยู่
อืม อ่ามาแล้วพี่น้อง เข้าขันไว้เหรอ
มันสิมาให้
บรรยากาศดีครับพี่น้อง สีแรง ครับ อืมสองกุกคุณพี่น้อง
หึ
สองกุก
เป็นหยังของกุก
นั่น
อืม
สองกุก
มันมักเลี้ยงบ่
แม่ม สามกุกเป็นมัก น่ะสองกุก
กุ๊กกุ๊กกู้ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก อือ
น่ะสอง อ่ะ
เจ้าสิเลี้ยงมันหยัง
อืม เพิ่นมักนะแม่
จ้ะ
เอาไปแข่งมันเด้ธรรมดาอยู่
จ้า
แม่น สามกุกสี่กุก
เราสอนมัน ขะ ขันได้บ่
ได้ อืม ครับ
ห่าลางตัวมันก็บ่ขัน
แม่น มันแม่นไก่ครับ อืม
<chuckles>
คันมันไก่ โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย
มันบ่เอิ้นขันติ เอิ้นคือกันเนี่ย อืม
อ่าสองกุกพี่น้อง <coughs> โอ้คักยังไงก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับพี่น้องครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องแม่น ป้าปีป้าน้องครับเหนื่อยอายสุขุทุกคนครับ กินตำปลาแซลมอนครับมื้อนี้โอ้โหแซ่บครับ บอกคักก็บ่ได้พี่น้องเผ็ด โอ้อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวปุ้ยจุผักครับอ่ะผู้ใดตาบอดมื่นตาได้ย่างบ่ได้ขอให้แล่นหันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดขาคดขางอไปขาซื้อคิงนิ่งครับอ่ะผู้ใด งอก็อีหลีก็สีขั้วก็เด้อพี่น้องเด้อ รายคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขใจเก็บยาไข่ยาจนพี่น้องร่ำรวยสุขุสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยจุผักพร้อมแม่มาสินก้าวัดสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง
มึงก็ม่น
จุกครู่ครู่